สีม่วงครับดูเอาสีแดง สีแดงเอาสีม่วงบอกได้ครับ โอ้สีแดงไป ฟาวขา เอาเอาเอาสีม่วงได้ฟรีคิกครับขึ้นหน้าเลยผ่านซ้ายไม่หลุด ไม่หลุดเอาสีแดง การรีเลย์ตนมาแล้วครับ อ้าวโดนบล็อก โอ้พี่โอ๊ตบอลก็ได้ครับเอาพี่ฟิวพี่พี่เลี้ยวครับเบอร์สิบเจ็ดพี่เลี้ยวสกัดเบอร์สิบเจ็ดไม่ล้มครับไม่ฟาวครับแต่ล้ำหน้าอ้าวไม่เข้าครับ ไม่ทันครับออก มาสีแดงเริ่มขึ้นหน้าแล้วฮะ วี ไอ โอ แอล อี ที สีม่วงเอาเอา เอาละเอาพี่ฟิว พี่โอ๊ตครับ สกัดไม่ล้มครับแต่ออกครับสีแดงสีม่วงได้ฮะ ว้าวพี่นี่ครับชิดบอล มาชิดบอลนะครับ นี่ครับมง โอ้โหสกัดล้มครับ สีม่วงล้มสีแดงได้ไม่ไม่ใช่สีม่วงได้ครับสีม่วงล้ม เอาล่ะเบอร์สิบเอ็ด พี่ฟิว ครับเตะไปแล้วครับโอ้พี่เต้พี่เต้ครับโอ้โหโดนโดนสกัดดาวรุ่ง มาเลย ยิงพลุมาเลยครับโอ้โหไม่เข้าครับ เปิดเวียน ว่า có người mình à, อะไรวะ รู้สึกว่ายังไม่ได้ประตูเลยครับ ยังไม่ได้ประตูครับ เอานี่ครับ เอาวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้วครับ เอาไหลมา บอลพี่ฟิว ไม่จ่ายมาเหี้ย โอ้ รู้สึกว่าสีแดงมีแต่ตัวมีแต่ตัวโรงเรียนทั้งนั้นเลยครับ โอ้โห เออพี่ต้นเบอร์เก้าเก้า เบอร์เก้าเก้าใครวะ อ้าวสกัดดาวรุ่ง เฮ้ยฟาวครับฟาว ล้ำหน้าครับอ้าวตาตาลูกมุมครับ เตะมุมฮะ เตะมุม ฟาว แล้วสกัดขาครับ โอ้ ยิงทะลุครับสีแดงกงกลับมาได้ครับ โอ้โห อ้าววีเลียว แล้วก็ ไอ้วะไอ้ต้น เฮ้ยไอ้ต้นไปแล้ว มาพี่ตุลครับชิปพอครับ ชิปพอมง แล้วก็เอาพี่ฟิวพี่ฟิวพี่ฟิว รับได้ครับ ว้า โอ้โห จบแบบไม่ได้ประตูเลยฮะ นี่ครับยิงประทัดครับโอ้โห ยิงพลุครับมามา ล้ำหน้า ล้ำหน้าครับล้ำหน้าล้ำหน้า รู้สึกว่าสกัดสกัดขาแต่ไม่ลงอะแต่ให้ฟาวเพราะว่ามง เพราะว่ามงก่อน เขาให้กระโดดก่อนเนี่ยครับ อ่า ตัวสกัดอะล้มยังไม่เป่าฟาวครับโอ้โห เดี๋ยวโบกโบก โอ้โห ออกมาแล้วครับออกสีแดงสีแดงออกอีกแล้วครับยังครับยัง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 สีม่วงสีม่วงเตะกลับเข้ามาในสนามครับสีแดง สีแดงครองบอลได้อีกแล้วครับ โอ้กำลังอุ้มหน้าอยู่รวดเร็ว เออ อ่า อ่าพี่ต้นพี่ต้นจากสีม่วงครับสกัดดาวรุ่ง นะไม่ล้มฮะไม่ไม่เป่าฟาว ล้ำหน้าครับ ยังไม่เข้าฮะยังยังยัง โอ้โห ยัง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  โอ้โหล้มโก โกล้มจนได้ครับเอาคราวนี้ คราวนี้เตะ คราวนี้ทุ่ง คราวนี้ตั้งเตะครับอ้าวสีม่วงหมกครับ อัพไม่ทันนะ อ้าวที่ที่สีแดงแล้วครับ น่ไม่ทันครับแม่ ออกสีม่วง อ่าแต่สีแดง เออออกสีแดงดีกว่า ครับไหลมาได้ครับโอ้โห เบอร์สิบสาม สีแดง สีแดงวงจะไม่ออกครับ สีม่วงตีกลับมาเส้นออกไปแล้วครับอ้าวที่สีแดงแล้วฮะ อ้าวเอาน้องเก็บบอลนิดหน่อย รู้สึกว่าจะสี่โมงครึ่งแล้ว แต่เกมมันไม่เลิก เอาละ มะม่วง เบอร์สิบสี่ครับ โอ้ยังไม่ล้ำหน้าครับอ้าวเบอร์สิบแปดเบอร์สิบแปดเบอร์เจ็ด เบอร์เจ็ดยังไม่แอน โอ้โหไหลมาข้างหลังเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ด โอ้โหไหลไม่ไกลครับโอ้โห ลูกเตะมุมวะ ลูกทุ่มลูกทุ่มสีแดงออก ไหลมาใกล้เส้นพอดีเลยแต่ไม่ออกหลัง นี่ครับ ให้ตั้งเตะครับโอ้โห โอ้โห หมดครึ่งหลังแล้วครับ ครึ่งหลัง